กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมหกสี่นะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับท่านผู้ชมบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับ เด่นให้หลักแปดรองให้หลักเก้านะครับ บนให้มานะครับสองตัวนะครับหนึ่งแปด สองแปด สามแปด หกแปด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด หกแปด ลองนะครับหนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า หกเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า หกเก้านะครับสามตัวให้มาสองชุดนะครับสามหนึ่งเก้า ห้าหกแปด สามหนึ่งเก้า ห้าหกแปดนะครับ ล่างนะครับเด่นให้หลักสองรองให้หลักห้านะครับ เด่นนะครับหนึ่งสอง หนึ่งห้า สองห้า ห้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งห้า สองห้า ห้าสองนะครับ ลองนะครับ สองหก สองเก้า ห้าหก ห้าเก้า สองหก สองเก้า ห้าหก ห้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับวิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับเด่นให้หลักสามรองให้หลักเจ็ดนะครับ สองตัวบนให้มานะครับสามเจ็ด สี่เจ็ด สามแปด สี่แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามเจ็ด สี่เจ็ด สามแปด สี่แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับสามตัวนะครับ ให้มานะครับ หนึ่งแปดสาม หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด แปดสามเจ็ด แปดสี่สาม แปดหนึ่งสี่ล่างนะครับ สองสาม สองหนึ่ง สองหก สองสาม สองหนึ่ง สองหกนะครับเด่นสองวิ่งสองลูดสองนะครับ ให้มานะครับให้หลักหนึ่งหลักสามหลักสี่หลักเจ็ดหลักแปดหลักหนึ่งหลักสามหลักสี่หลักเจ็ดหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับเม็ดเดียวนะครับแอดเอื้อยล่านะครับ แอดเอื้อยล่านะครับเม็ดเดียวนะครับให้มานะครับลูดให้หลักสามนะครับเด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับสายวิ่งสายลูดชอบสามงวดนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม เม็ดเดียวนะครับสามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเอื้อยล่านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกธันวาคมหกสี่นี้นะครับกราบสวัสดีครับ